ทำให้เราสูญเสียเงินไปหลายแสนอยู่ในช่วงที่ผ่านมา2 ปีนี้หลายแสนกับเจ้าหนี้มันจะไปยากอะไรใจคือเมียจะพาเสียหาย สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้เราจะไปซื้อยาย้อมผมมาย้อมผมกันทำเองที่บ้าน โควิด ยิ่งนึกถึงทีไรก็ยิ่ง เอาล่ะทุกคนเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เราต้องอยู่บ้านเหรอเปล่าทำให้เราอยากประหยัดตังค์ <laughs> เราจะไม่ไปทำสีผมที่ร้านเราทำผมเองที่บ้าน ไปลองดูซิว่าจะพังหรือจะรอด ไป มีคนนำทัวร์ แถวนี้แถวบ้านค่ะ
อยู่หน้าบ้านเลย
นี่อยู่ตลาดประชานิเวศ3
คือร้านไหนที่ชอบ
เย้ไปเราไปหาซิว่ามีของที่เราต้องการนะเปล่า สวัสดีค่ะ หายาย้อมผมค่ะ <laughs> ผมประมาณนี้ก็น่าจะกล่องเดียวได้ปะคะพี่ผมประมาณไหล่
ได้เอ้าประมาณไหนได้อยู่ค่ะผมหนาไหม
ได้อยู่นะคะ บางใช่ บางใช่
ค่ะ
นี่ค่ะ15 บาท
55บวกตัวนี้15 บาท
ไป เรียบร้อย เฮ้ย70 บาท70 บาทเองอะ งง อะ เลยรอดูซิว่า70 บาทเนี้ยจะทำให้เกิดอะไรขึ้นกับกระบาลเราบ้าง เจอที่บ้านค่ะ เอาล่ะ ได้ยาเปลี่ยนสีผมมาแล้วนะคะตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่จะต้องลงมือทำแต่ว่าเนี่ยคือการทำสีผมที่ สว่างที่สุดแล้วก็ยาวนานที่สุดของมิ้นเลยตั้งแต่เด็กมาเนี่ย ที่บ้านจะเป็นสายแบบห้ามตัดผมห้ามทำสีผมแม่อยากให้เป็นผู้หญิงผมยาวดำแล้วก็ธรรมชาติแต่ว่าพอตอนหลังมาเราก็เริ่มขัดคำสั่งขึ้นเรื่อยๆปลายปี 2019 นะจำไม่ผิดมีช่วงว่าง 15 วันของละครช่วงที่เขาหยุดถ่ายทำไปเป็นช่วงที่แบบเอาละถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ทำสีผมทองสักทีคือมีแค่15 วันอะที่ได้ผมทองก็ทำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจาก15 วันนั้นที่ได้สนุกกับศพผมทองนั้นนะก็เข้าสู่โควิด 2020 ทั้งปีนั้นน่ะเป็นปีที่เราต้องถ่ายละครต่อเนื่อง3เรื่องแล้ว3เรื่องเนี้ยก็คือต้องสีผมแบบอ่อนอย่างเงี้ยไปตลอดเลยเพราะว่ากลายเป็นว่าพอผมทองแล้วอ่ะ ทำสีเข้มขึ้นมานิดนึงอะผ่านไปแค่2สัปดาห์ก็คือสีออกไปหมดเลยก็เลยทำให้ต้องทำสีผมต่อเนื่องมาตลอดเกือบ2ปีก็เลยเป็นอะไรที่ทรมานมากแล้วก็หนังศีรษะก็แบบเลวร้ายมากซึ่งตอนนี้3เรื่องที่ทำผมสีทองอะมันปิดกล้องไปหมดแล้วตอนนี้เหลือเรื่องเดียวที่ถ่ายต่อเนื่องมาแต่ใช้เทคนิคสเปรย์สีดำทับลงไปเลยเรื่องนั้นก็คือต้องเป็นผมสีดำมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทำผมสีดำกันแล้วล่ะทุกคนจริงแล้วอะวางแผนไว้ว่าภายในเดือนเมษายนนี้แหละจะทำสีผมดำยังนึกไม่ออกว่าจะเอายังไงดีไปทำที่ร้านไหนจะทำสีดำหรือจะทำแบบมีไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยนึกไม่ออกก็เลยคิดว่าไหนๆเราก็ไม่มั่นใจสักอย่างอยู่แล้วอะไหนเราลองทำเองที่บ้านดูปะเพราะว่าไอ้สีผมทองเนี่ยที่เราต้องทำเป็นประจำทุกๆ2เดือนเนี่ยทำให้เราสูญเสียเงินไปหลายแสนอยู่ในช่วงที่ผ่านมาบอกตรง2ปีนี้หลายแสนกับเจ้านี่ไหนจะทงทรีตเมนต์เพราะว่าตอนหลังมาเนี่ยแค่มือสางน้องก็คือปลายขาดติดนิ้วมาเลยอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ก็คือเว้นระยะไว้สักพักแล้วก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องพาน้องไปเป็นผมดำจริงๆจังแล้วเดี๋ยวถ้าทำสีดำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะพังหรือมันจะปังจะลองดู พร้อมแล้วก็ ไป อ่ะมาเริ่มกันเลยมาดูกันที่ของที่ต้องใช้มีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือยาย้อมผมซึ่งอันนี้ก็ไปซื้อร้านแถวบ้านมานะคะราคาถูกมากเลยคือตัดฝากล่องแล้วเหลือ55 บาท55 บาทเท่านั้นที่ซื้อแยกมาอีก15 บาทเขาก็จะมีถ้วยให้แล้วก็มีหวีให้นะคะ แล้วก็ถุงมือที่มีอยู่แล้วแล้วก็ครีมทาผิวเอามาทาแบบรอบๆหน้ารอบๆส่วนคอเช็ดออกง่ายอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอันที่สำคัญมากก็คือพวกกิ๊บสำหรับแพรทั้งหลายพวกแบบแบ่งช่อต่างๆอะไรอย่างนี้ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเริ่มทั้งหมดถอดเครื่องประดับก่อนดีกว่านะคะตื่นเต้นมากเลยอะตื่นเต้นทั้งถ่าย YouTube เลยแล้วก็ตื่นเต้นในการจะทำสีผมด้วยเพราะว่าไม่เคยทำสีผมเองเหมือนเคยทำโควิดรอบแรกอะแล้วก็มีรอย <laughs> ครั้งเนี้ยก็เห็นว่าทำสีเข้มเลยคิดว่าอาจจะรอด ลองดูสิจะรอดหรือจะไม่รอดมันจะไปยากอะไร แต่แม้แต่ ยาเปลี่ยนสีผมที่ซื้อมาบนกล่องเขาก็เขียนว่าควรปรึกษาช่างเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดควรปรึกษากับช่างผมมืออาชีพทุกครั้งก่อนเปลี่ยนสีผม ลองดู ผมมันก็แค่ อวัยวะหนึ่งในชีวิตที่งอกตัดทิ้งได้โอเคใส่ถุงมือแล้วก็ต้องผสมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันเครียดอ่ะลองดู ฉันคือ professional ฉันใจ จันจันจัน จัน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  เห็นปะ คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ ลองดู ได้แล้วเนาะ เราเริ่มจากข้างล่างนี้ลงไป เริ่ม ตาดา เดี๋ยวขอเข้า character แป๊บ ลอยสีสวยฟังโตโอ้ยสีโซ ใจคือเมียจะพาเสียหาย ก็คือว่าเอาตรงก็คือยังรู้สึกไม่ค่อยคือเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ทำสีแบบเข้มขนาดนี้มา หลายปีมากๆแต่ว่า คนสวยอะมันทำอะไรก็สวยจริงๆ ว้าวฮึบ เอาล่ะมารีวิวให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าสำหรับในงบ70 บาทอันนี้คือรวมอุปกรณ์นะถ้าไม่รวมอุปกรณ์ก็คือ55 บาทยาเปลี่ยนสีผมตัวนี้ก็อย่างแรกที่เห็น สีผมนะคะที่ออกมาก็คือว่าด่างอย่างเห็นได้ชัด มีความแบบข้างล่างก็คือเป็นสีออกแบบว่าดำแบบเหลือบๆน้ำตาลแดงอะแล้วก็ ถ้าพูดถึงในแง่ว่าผมเสียไหมอันนี้ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าที่ผ่านมาก่อนหน้าที่ทำสีดำอะเสียมากเสียอย่างหนักแล้วถามว่าแสบไหมคันไหมตอนทำไม่แสบเลยไม่มีแม้แต่แบบยิบยิบไม่มีอะไรให้ทรมานใจเลยอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมานั้นกัดสีตลอดก็เลยอาจจะแบบ <laughs> แค่นี้มันไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะหนังศีรษะด้านไปแล้ว สุดท้ายผลที่ออกมาเนี่ยก็ถูกใจพอสมควรวันแรกที่ทำเสร็จเนี่ยก็ตกใจหน้าตัวเองเหมือนกันเพราะว่าไม่เห็นสีผมนี้กับหน้าตัวเองมานานมากอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยกำลังถูกใจสีนี้เลยชอบมากแล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดมากกว่านี้ไม่เป็นไรเราจะไปหมวยกิฟต์ช็อปใหม่55 บาทเท่านั้น ก็ เอาไว้ถ้าเกิดมีโอกาสไว้จะทำสีแรงๆตอนที่ละครเรื่องล็อตนี้จบ ค่อยว่ากันใหม่นะคะ วันนี้เอาสีดำไปก่อนเปรี้ยวๆจบแล้ว bye
Bye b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 ye.
เราไม่ได้สปอนเซอร์ ถ้าเราได้สปอนเซอร์เราก็จะเต็มที่นะ insert ผลิตภัณฑ์แน่นไปหมดเลย ถ้ารอบนี้ทำสีผมผ่านรับนะคะรับสปอนเซอร์ ไอ้บอส นี่ซีนตลอดอะลูกไม่ อยากออกกล้องเลย จ้างได้นะคะ ว่างงานอยู่บ้านนี่ไม่ทำอะไร หมาหนูอะจ้างได้คุณผู้ชม แล้วจะเป็นผมสาวผมยาวดำ ไปสักพักหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามวันนี้ค่ะ ลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ใส่ซาวปะ
70 บาท 70 บาทเท่านั้น 70 บาทเท่านั้น 70 บาทเท่านั้น